สวัสดีครับตอน อ่าเย็นๆวันนี้อ่าช่างก็จะมาแนะนำเขาเรียกว่าเลเซอร์ ที่ติดกับผายิงหนูทั้งเป็นไกกล่องที่ใช้เป็นลูกไม้ และก็ไกกล่องที่ใช้เป็นลูกเหล็กก็ ตัวนี้ก็ช่างก็ ทำให้ทั้งเขาเรียกว่าทั้งสองรุ่น ก็คือเลเซอร์ตัวนี้ก็ จะมีฐาน ให้ไปแล้วก็ ลูกค้าก็สามารถที่จะเอาไปวางเสร็จแล้วก็ยึดได้เลยทั้งไกลูกไม้และลูกเหล็ก ไกลูกไม้ข้อแตกต่างของไกลูกไม้ก็คืออช่องที่ค่อมกับหลังไกเนี่ย จะกว้างกว่าที่เป็นไกลูกเหล็ก ส่วนไกลูกเหล็กก็จะแคบแค่ ประมาณเซนเดียวค่อมแล้วก็ยึดน็อตข้างบนสองตัวแล้วก็เอาเลเซอร์เข้าไปยึดเหมือนกับตัวอย่างที่ช่างทำให้ดูก็นี่คือเป็น เขาเรียกว่า ตัวนี้สำหรับ ไกลูกไม้ หลัง ของไกมันจะกว้างฉะนั้นก็คือแยกแยะให้ออกว่าเราจะเอาไปใส่กับไกลูกไม้หรือลูกเหล็ก สามารถสั่งช่างได้ ส่วนเลเซอร์ที่ตัวที่เอามาขายเนี่ยก็จะเป็น อ่าถ้า คนทั่วไปเขาก็เรียกว่าอ่าเลเซอร์อ่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ อ่า เลเซอร์แมงสาบมันจะเหมือนเป็นแบบขาอะไรเงี้ย ก็ง่ายๆฮะ กดซ้ายกดขวาก็จะเปิดอย่างอย่างกดด้านซ้ายให้มันไปด้านขวาอย่างเงี้ยก็จะเป็นเปิด แสงจะเล็กมากเลยฮะแสงจะไม่โตจนเกินไป แสงเท่ากับ เม็ดข้าวสารเล็กๆนี่เองฮะเนี่ย จุดมันเนี่ย เล็กมากสามารถที่จะ เป้า มันจะไม่แตกจนเกินไปจะเป็นแบบแสงที่แบบเล็ก สามารถที่จะยิงได้ แบบยังไง สี่ห้าเมตรนี่ก็สบายครับ นี้อยู่ตรงนี้ที่ประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยนี่ แสงจะไม่แตกนะแสงจะเล็กมาก กำหนดได้ง่าย อย่างปิดก็ดัน ด้านขวามาให้มาด้านซ้ายก็ปิดอย่างจะเปิดก็ดันจากด้านซ้ายไปด้านขวาก็เปิด ใช้งานง่ายฮะตัวนี้ก็ฐานก็จะเป็น ฐานก็ จะเป็นตัวเล็กใช้สองตัวฮะ อย่างที่ผมแถมให้ก็จะมี ฐานไปให้อยู่สี่ตัวก็คือเอาไว้สำรองสองชุดหนึ่งก็คือสองตัว ก็ประมาณนี้ใช้งานให้จุดจะเป็นจุดสีแดงนะฮะ อ่าที่แถมไปให้ก็จะมีประแจ ประแจตัวตัวหนึ่งคือตัวใหญ่ตัวเนี้ยจะเป็นตัวยึด ยึดยึดรางยึดตัวเลเซอร์เข้ากับรางก็คือ ตำแหน่งตำแหน่งตัวนี้นี่อันนี้อันนี้คือเป็นตัวยึด ยึดเลเซอร์เข้ากับราง ส่วนตัวเล็ก อ่าตัวนี้ จะเป็นตัวปรับสูงต่ำสูงต่ำก็คืออยู่ด้านบนเนี่ยตรงนี้ อ่าสูงต่ำก็คือจะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตัวนี้คือสูงต่ำปรับสูงต่ำต่ำส่วนซ้ายขวาก็อยู่ข้างๆเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้คือตรงซ้ายขวา ตัวด้านบนนี้ปรับสูงต่ำตัวนี้คือปรับซ้ายขวาส่วนตัวนี้คือเป็นตัวยึดยึดราง คือเราเอารางจับของเนี่ยยึดเข้ากับปืนเราเสร็จแล้วก็เอาเลเซอร์เข้าไปแล้วก็ยึดยึด วางคว่ำเสร็จแล้วก็ยึดให้มันตรงรางให้มันตรงด้วยน็อตสองตัวที่ผมแถมไปให้ คว่ำลงไปแล้วก็ยึดยึดยึดเสร็จให้ ยึดน็อตสองตัวเสร็จแล้วก็เอารางขึ้นไปแล้วก็หมุนเอาหกเหลี่ยมหมุนยึดให้แน่น แล้วก็ ตั้งสูงต่ำซ้ายขวาที่ตัวปืนทดลองยิงได้เลย ส่วนตัวที่เอาไปหมุนใส่กับถ่าน แนะนำให้ใช้เป็นเหรียญบาทเหรียญสองบาทนะฮะเพราะว่ามันจะได้อย่าไปใช้ไขควงครับเพราะใช้ไขควงแล้วมันจะถลอกเยอะแต่ถ้าใช้ตัวนี้มันจะพอดี มันจะพอดีในการหมุนเข้าหมุนออก อันนี้ก็คืออ่าตัวนี้ก็สั่งมาใกล้หน้ายิงหนูแล้วก็สั่งมาเรื่อยๆฮะสั่งมาทีละอ่ายี่สิบสามสิบสี่สิบตัวส่วนพร้อมชุดที่ลูกค้าต้องการก็ตัวนี้ก็อยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะฮะ สามารถคว่ำได้กับทุกไกนะครับจะเป็นไกของช่างไหน รางผมก็สามารถที่จะคว่ำแล้วก็ยึดได้เลยไม่ต้องไปยุ่งยากอันนี้ก็คือยึดยึดยึดด้านบน แล้วก็เจาะยึดลงไปในตัวไม้ของเราได้เลยไม่ยุ่งยากนะครับ ส่วนเลเซอร์นั่นก็มาตรฐานนะฮะ ทนทานปรับง่ายไม่ไม่หมุนแล้วก็เหมือนแบบ ไม่หลุด ไม่หลุดออกจากตำแหน่งก็คือตำแหน่งในการยึดก็จะสูงต่ำก็ใช้งานได้ปกติแต่ถ้าบางยี่ห้อก็หมุนมากๆก็จะหลุดออกไปเลยปรับไปมั่วซั่วไปหมดส่วนตัวตะขาบตัวนี้ก็ใช้งานง่ายฮะใช้งานดี ก็ใครสนใจก็ทักมาฮะอ่า มีของจำนวน อ่าจำกัดก็ถือว่าว่าสั่งมาหมดแล้วค่อยสั่งใหม่อย่างนี้ฮะก็คือไม่ได้เอามาเยอะๆมากมาย ใครสนใจก็มาทักมาสอบถามได้ฮะทั้งเป็นไกเหล็กแล้วก็เป็นไกไม้ เลเซอร์คุณภาพดีครับ โอเคฝากไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับ